สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาเด้อพี่น้องมากินข้าว มากินอาหารเที่ยงกันค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มก็มีขนมจีนนะคะ ขนมจีน แกงเผ็ด แล้วก็มีไก่ทอดด้วยแล้วเราก็มีผักเราก็มีกะหล่ำปีนะครับซึ่ง หาซื้อได้ยากมากถั่วงอกที่นี่ถ้าไปซื้อถุงเล็กๆเกือบ4 เหรียญค่ะแพงมากก็เลยไม่เอาค่ะบางครั้งก็ไม่มีขายด้วยค่ะมาค่ะน้องๆมาทานกันค่ะอร่อยมากแซ่บๆๆค่ะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะ เที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงหิวข้าวแห้งๆ ใช้ได้ใช้ได้ ทานกับไก่ทอดอร่อยมากค่ะ บอกเลยว่าน้ำอร่อยมากค่ะ อร่อยมากจริงๆ ภูมิใจตัวเองนะคะเนี่ยทำกับข้าวอร่อย ไม่น่าเชื่อในฝีมือ ทำกับข้าวอร่อยมาก ภูมิใจ ชิปมั่ง แอลวินวิ่งเล่นข้างนอก กำลังนั่งดูสัตว์ข้างนอกด้วยนะคะนี่กระรอกกำลังกินพีนัท คำใหญ่เว้ย น้องลองนะคะ ขนมจีนกับไก่ทอดอร่อยมาก สูตรใหม่เมนูใหม่ ซึ่งคนไหนอยากจะคิดทำสามารถทำได้นะคะ เรียกลูกค้าไอเดียใหม่ๆ เผื่อน้องๆคนไหนสนใจ อยากลองทำดู ขนมจีนไก่ไข่ไก่ทอด ผสมผสานกันออกมา อร่อยค่ะน้องๆ ขนมจีนไก่ทอด นั่งไปนั่งมาเลยนึกชื่อได้ น้องๆคนไหนที่กำลังค้าขาย อยากเอาไอเดียนี้ไปลองทำดูก็ได้นะคะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายสัตว์ แต่มันเยอะมากวันนี้ออกมากินข้าวเพราะอากาศกำลังดีดูสิกำลังวิ่งเข้ามา ไม่เสียดายน้อง แต่จะถ่ายเขาจริงๆ ดูยืน เรากำลังกินด้วยไม่เรา เอาละค่ะน้องๆ อาหารวันนี้ขนมจีนน้ำยาบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ ถึงแม้ว่าเครื่องเราอุปกรณ์อะไรจะไม่ค่อยครบ แต่ที่จริงมันก็เกือบครบทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าผักที่เราต้องการมันไม่ค่อยจะมี และมันก็หายากด้วย แต่รสออกมาบอกเลยค่ะว่าอร่อยจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนชอบไอเดียแบบนี้ทำขนมจีนไก่ทอด ก็ลองทำดูนะคะน้องๆค่ะเพราะพี่ติ๋มยอมรับเลยค่ะ บอกว่าอร่อยมากและรสมันผสมผสานกันกำลังออกมาพอดีเลยค่ะ ไม่เยอะเกินไป ก็มีไอเดียให้น้องๆ คนไหนอยากลองทำดูทำขายดูนะคะ เมนูแปลกๆ ใหม่ๆเผื่อจะได้เรียกลูกค้าค่ะ เอาละค่ะน้องๆค่ะวันนี้ก็อิ่มละร้านอิ่มละกินข้าวเที่ยงอิ่มละ ก็ยังไงค่อยเจอกันต่อไปนะคะ Bye ค่ะ Bye guys, thank you for watching.